มาดู paper เรื่อง natural ventilation ที่อินเดียต่อนะครับ เรากำลังจะขึ้นหัวข้อที่สามอันนี้นะ แต่ว่าคราวที่แล้วเราติดกันอยู่นิดนึงว่าสถาบันเนี้ยมันคืออะไรนะครับ เนี่ย สถาบันที่เขาใช้ที่เขาทดลองนี่แหละที่เขียน paper นี่แหละนะครับ ก็เลยไป search ดูนะครับ เอ็ม เอ็น ไอ ที ที่อยู่ที่ ชัยปุระเนี่ยก็คือ อันนี้นะครับมาลาวียา เอ่อมาลาวีเนาะมาลาวียา National Institute of Technology นะครับ อันนี้เป็น มหาลัยรัฐนะครับ เป็น Public University นะครับ เอ่อทำเรื่องทำเรื่อง เอ่อเน้นที่วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม แล้วก็การจัดการนะครับ มาลาวียานาคา ตัวนี้คือคำว่านาคคำคำเดียวกับคำว่านาคนาคที่ไทยเอามาใช้นี่แหละนาคา ชัยบุรีนะครับ ราชาสถานอินเดียนะครับ เอ่อโอเค อ่ะส่วนอีกคำหนึ่งที่เราติดก็คือคำนี้นะครับ วัสดุฉนวนชนิดนี้นะครับ อี พี เอส อี พี เอส ก็คืออันนี้ครับ เอ่อ extruded polystyrene foam นะครับ polystyrene foam ก็คือโฟมที่คุณรู้จักนี่แหละ ที่คุณเอามาทำงานฝีมือติดบอร์ดอะไรนี่แหละเนี่ยคือ polystyrene foam นะครับ ส่วน extrude extrude ก็คือ ตกลงมัน extrude หรือว่า expanded วะเนี่ย extrude นี่มันหมายถึงการฉีดอะนึกออกไหมฉีดออกมาเป็นเส้นเป็นแผ่นอะไรเงี้ยนะครับ เรียกว่า extrude นะครับ มันเป็นคำสั่งหนึ่งในในการเขียน AutoCAD สามมิติด้วยถูกไหม ก็คือคุณวาดเป็นรูป เช่นคุณอยากจะวาดเป็นรูปปริซึมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ คุณก็วาดพื้นที่หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ใช้คำสั่ง extrude ใช่ไหมก็คือดึง ดึงหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ยืดออกไป มันก็จะกลายเป็น กลายเป็นสามมิติไปแล้วนะครับ extrude ก็คืออาการที่เครื่องฉีดพลาสติกมันฉีดออกมาเป็นแผ่นเป็นเส้นเป็นท่อนอะไรนี่แหละนะครับ โอเค ก็รู้แล้วว่าตกลง อี พี เอส ก็คือโฟมนั่นแหละนะครับ เรามาดูต่อนะครับ มาหัวข้อสามนะครับ เริ่มที่เรื่องของการ สร้าง base case หรือว่ากรณีฐานนะครับ กรณีฐานเนี่ย ประกอบด้วยโมเดลนะครับของอาคาร ที่เลือกมาทำการวิเคราะห์นะครับ กรณีนี้เนี่ย เขาถือว่าเป็น single sided ventilation case คืออะไรวะ คือเป็นกรณีที่การระบายอากาศเนี่ย การไหลเวียนอากาศเนี่ยเป็นแบบด้านเดียวนะครับ single sided อืมก็คือเนี่ย single sided ventilation เนี่ยมีช่องเปิดด้านเดียวนะครับของเปลือกอาคารนะครับ อาคารอากาศ fresh air นะครับ อากาศภายนอกก็เข้ามาที่ห้องด้านเดียวกับที่อากาศทิ้งอ่ะมันมันถูกปล่อยออกไปอ้าวใครเขาทำกันอย่างนี้วะเนี่ยงงว่ะ อันนี้ก็คือตรงข้ามกับ cross ventilation นั่นแหละ single sided ก็ประมาณว่าเปิดหน้าต่างด้านนี้ก็เปิดเปิดเฉพาะด้านนี้ด้านเดียวอะลมเข้าแล้วก็ออกด้านนี้แหละนะครับเนาะแต่ถ้า cross นี่มันหมายถึงเปิดด้านนี้ เปิดด้านนี้นะครับ แล้วลมมันก็จะไหลขวางออกไปได้นะ cross มันหมายถึงขวางหรือข้ามไปใช่ไหม <coughs> โอเค แต่ว่าเราก็รับรู้ว่าเขาเซตกรณีฐานนะ เป็นเป็นเรียกว่าเปิดหน้าต่างด้านเดียวนะครับอ่า geometry geometric modeling ก็คือเอ่อไอการสร้างแบบจำลองที่เป็นเนี่ยครับเป็นกายภาพนี่แหละนะครับโมเดลสามมิตินะครับของอาคารที่เป็นโฮสเทลเนี่ยนะก็ถูกสร้างขึ้นนะครับ โดยใช้ S C Stream Preprocessor นะครับ เพื่อที่จะ extrude โอ้โห นี่เพิ่งพูดเมื่อกี้เลยนะ เพื่อที่จะ extrude ตัว AutoCAD drawing อ่ะแล้วก็มากำหนดเป็นมากำหนดขอบเขตไอ้เงื่อนไขขอบเขตหรือว่า boundary condition นะครับ อารมณ์มันก็ประมาณ AutoCAD เลยแหละ ก็คือสมมุติคุณมี floor plan ใช่ไหม floor plan แบบมอง top view ลงมา แล้วคุณ extrude ก็คือดึงดึงขึ้นไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นทรงตึกสามมิติละนะครับเเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นกัมมานิดนึงแบบอ๋อ นี่นี่เขา modeling เนี่ยเอ่ออังกฤษอเมริกันนะ เวลาเขาเบิ้ลเบิ้ลตัว L ก่อนเติม ing เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นอเมริกันเนี่ย ตัว L เขาจะไม่เบิ้ลนะครับ เขาจะใช้ L ตัวเดียวแล้วก็เติม ing ไปเลย แต่ว่าถ้าสไตล์อังกฤษเนี่ยเขาจะเบิ้ล L หลังคำว่าโมเดลนะครับ ก่อนเติม ing ก็ผมไม่รู้ว่าอะไรถูกอะแต่ว่าผมเขียนแบบ L ตัวเดียว เพราะว่าผมรู้สึกว่าคำว่าโมเดลเนี่ยมันเป็นเสียงยาวอะพอเสียงยาวมันก็ไม่เห็นจะต้องเบิ้ลตัวสะกดตัวสุดท้ายเลยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวกเสียงสั้นเช่นคำว่า stop อะไรเงี้ยนะครับ stop มันก็ต้องเบิ้ล p ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเติม ing อะไรเงี้ยก็ก็ก็แล้วแต่เราถนัดใช้นะครับ เขาใช้กันทั้งสองอย่างนะครับ L ตัวเดียว L สองตัว ก็ให้รู้ว่าอันอันนึงเป็นสไตล์อเมริกัน อันนึงเป็นสไตล์อังกฤษนะครับ อ่าโอเค ก็คือเอาแบบ AutoCAD มาขึ้นเป็นสามมิตินั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วแบบจำลองอันนี้จะถูก ตรวจสอบอะ validate ก็คือทำให้เห็นว่าใช้งานได้ไม่ได้นะครับ ด้วยข้อมูลการทดลองนะครับ ที่เราที่อาคารจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เป็นแบบ single sided ก็คือเปิดหน้าต่างด้านเดียวนะครับ ตัวอาคารเนี่ยมันครอบคลุม พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ ทุก ทุกชั้นน่ะทุกชั้นน่ะมันสมมาตรกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย จำลองแค่ ชั้นเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้น ก็ ชั้นเดียวนะครับ single floor นะครับ only ก็คือแค่ชั้นเดียวนะครับ ซึ่งมีอะไรนะ sandwich structure sandwich structure คืออะไรวะ คือแบบนี้เหรอ เรียกว่าเหมือนกับมี มีโครงสร้างเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยเป็นแซนด์วิชเหรอ งงว่ะ อ่าก็ก็คือเหมือนกับโมเดลชั้นเดียวหรอมั้ง นะครับ เพื่อที่จะประหยัดเวลานะครับ สงสัยอันนี้แน่เลยนี่คือตึกจริงๆของเขาแล้วมั้ง แต่เวลาจำลองฉันก็จำลองแค่ชั้นเดียวพอนะครับ เพราะว่า ชั้นอื่นๆก็เหมือนกันหมดอะไรประมาณนี้นะ ก็เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลานะครับ time saving การจำลองชั้นเดียวเนี่ยนะ ก็ทำให้เห็นรูปแบบการไหลของอากาศนะครับ โดยประมาณนะ estimate นะครับ รูปแบบการไหลของอากาศโดยประมาณ แล้วก็ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับด้านความร้อนด้าน อุณหภาพเนี่ยทุกชั้นเลยนะครับ ก็คือนั่นแหละก็ไอใจความก็คือจำลองชั้นเดียวพอ แล้วก็สมมุติว่าชั้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ รูปที่สามก็แสดง แบบจำลองเชิงกายภาพของอาคารนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ เห็นนะ มา ดูการกำหนดโดเมนการคำนวณของ ของ ซี เอฟ ดี นะครับ เขาใช้ all hex mesh elements นะครับ ก็คือก็คงตีกริดเป็นแบบหกเหลี่ยมนั่นแหละ อย่างที่บอกว่า hex ตัวนี้มันแปลว่าสิบนะครับเอ้ยโทษ hex ตัวนี้แปลว่าหกนะครับ อันนี้ก็ใช้ ใช้อะไรนะเป็น เป็นกริดแบบหกเหลี่ยมนะครับ ทิศทางเนี่ยขนานกับ ทิศทางขนานกับ แกน นะครับ เอ่อ อันนี้ทำใน เอส ซี Stream Mesh Generator นะครับ ก็คือสร้าง Mesh ไม่แน่ใจว่า Mesh Generator เนี่ย มันเป็นซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่ใช้ประกบกันหรือเปล่า คือถ้าคุณดูสัมมนาของ S A Cradle S C Stream สองสัปดาห์ก่อนนั่นน่ะ คุณจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเวลาเราสร้างแบบจำลองพวกนี้มันจะมีโปรแกรมเล็กๆๆหลาย ๆ อันใช่ไหมใช้ร่วมกันใช่ไหมครับ จะจำลองของแข็งก็ต้องมีตัวหนึ่งจำลองของไหลก็มีตัวหนึ่งจำลอง heat ก็มีตัวหนึ่งจำลอง radiation ก็มีตัวหนึ่งอะไรเงี้ยจำลองเสียงก็มีตัวหนึ่งอะไรงี้มั้งนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเดาว่าไอ้ไอ้แค่การตี grid หรือว่าตี mesh เนี่ย บางทีมันอาจจะต้องมีซอฟต์แวร์เล็ก ๆ อีกตัวหนึ่งมาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะอ่ะ คือไอ้ เอส ซี Stream Cradle ที่คุณใช้กันอยู่ตอนนี้ มันก็มีตัวตี grid ตัวตี mesh อยู่ข้างในของมันถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะตี mesh ให้มันละเอียดแล้วก็อะไรนะ ประหยัดเวลาในการคำนวณนะบางทีอาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีซอฟต์แวร์สำหรับการตี mesh ต่างหากก็ได้นะครับนี่เดานะครับ เดามั่วนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเป็นโมเดลขนาดใหญ่เนี่ย การใช้ mesh หยาบหรือละเอียดเนี่ย มันมีผลต่อเวลาที่ใช้ในการทดสอบเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยครับการตีตารางหรือการตี mesh แบบอุดมคตินะครับ ก็คืออันที่สามารถรักษาอัตราส่วนนะครับ ratio นะครับ ของกายภาพเนี่ยที่อยู่ในช่วงที่อยู่ในช่วง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ aspect ratio เอ่อ aspect ratio ต่ำกว่า สิบ นะครับ geometric ratio เนี่ยไม่รู้จัก อันนี้สงสัยต้องไปเปิดหาก่อน อ้าว นี่ไง อธิบายต่อเลย geometric ratio คืออะไรนะครับ คืออัตราส่วนระหว่าง อัตราส่วนของ เดี๋ยวนะ คือคำว่าอัตราส่วนเนี่ยคำว่า ratio นะ โครงสร้างของมันก็คือ ratio of อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ to นะครับ to อ่ะ to อะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็คือเราจะรู้กันว่าอัตราส่วน ratio of A to B เนี่ยเราก็จะได้ว่าเราจะนึกภาพออกเลยว่าเป็น A ต่อ B นะครับ คือเอา A อยู่ข้างบน B เป็นตัวหารข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันผมมองหา to แล้วมันไม่มีอ่ะอ่ะไอ้ geometric ratio นะ มันก็คืออัตราส่วนระหว่างความกว้างของ mesh ที่อยู่ติดกัน เฮ้ยมันคืออะไรวะ ในขณะที่ aspect ratio ก็คือ กว้างอัตราส่วนของความกว้างต่อความสูงนะครับ ของ mesh หนึ่ง หนึ่งนะครับ เออผมนึกภาพออกนะอันเนี้ย ผมไม่รู้คุณนึกภาพออกป่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันมีปากกาให้เขียนไว้เนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้เปล่าวะไม่ใช่ มีปากกาให้เขียนไว้เนี่ย อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูว่าภาพมันเป็นยังไง คอมเมนต์ ไม่ใช่ เฮ้ย มันต้องมีปากกาเขียนนี่หว่า อืม อ๋อ นี่นี่นี่ หาปากกาวันนี้นี่ อ่ะ ก็คือสมมุติว่ามันมี mesh แบบนี้ครับ สมมุตินะ เอ่อ เอาเอาเป็น mesh สี่เหลี่ยมแล้วกันนะ ผมขี้เกียจวาดเป็นรูป วาดเป็นรูป เอ่อ หกเหลี่ยม อ่า แล้วก็สมมุติว่ามี mesh ติดกันอยู่ตรงนี้เนาะ mesh มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันใช่ไหมพอ advance แล้วเนี่ย ทีนี้ ทีนี้ทรงมันจะเป็นประมาณนี้ คือ เอ่อ geometric ratio ก็คืออัตราส่วนระหว่างความกว้างของ mesh ที่อยู่ติดกันใช่ไหม ก็คือ นึกภาพว่ามันคงเป็นความกว้างของตรงนี้ครับ เทียบกับตรงนี้ mesh ซ้ายเทียบกับ mesh ขวาครับ เนื้อความกว้างมันไม่เท่ากันใช่ไหม เขาบอกว่า เอ่อ mesh ที่ดีนะครับ mesh ที่เป็นอุดมคติก็คือ อัตราส่วนระหว่างความกว้างของ mesh หนึ่ง กับอีก mesh หนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยต้องอยู่ในช่วง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ หมายความว่าตรงนี้มันควรจะกว้างแตกต่างกันไม่เกิน เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาง่ายๆนะพูดเป็นภาษาพูดก็คือ กว้างกว้างต่างกันไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน aspect ratio ก็คือ ดูเฉพาะ mesh ใด mesh หนึ่งอ่ะก็ดูความกว้างต่อความ ต่อความยาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแบบที่เคยอธิบายไปแล้ว aspect ratio นะครับ หนึ่งต่อสิบก็คือประมาณว่าด้านหนึ่งผอมใช่ไหมแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ยาวสิบเท่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่ก็คือ ก็คืออันที่เขาบอกว่ามันไม่ควรจะ อันนี้คือข้อเอ่อถ้าจะเป็น ideal นะครับ ก็คือนี่แหละต้องไม่เกินอันนี้นะครับ โอเค พอพอได้ไอเดียเนาะ ทีนี้มาต่อนะครับ อืม ถึงไหนละอ่ะในในแบบจำลองของอาคารนี้นะครับ aspect ratio เนี่ยถูกรักษาหรือถูกควบคุมเอาไว้อะให้อยู่ในช่วง สองจุดสี่ ถึง แปด นะครับ แล้วก็ไอ้โมเดลทางกายภาพที่สร้างขึ้นมาของอาคารเนี่ยนะ ก็ไปเอ่อ mesh นะครับ ไปตี mesh ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ที่ตอนที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆตัวอาคารนะครับ แล้วก็ mesh แล้วก็จะตีแบบหยาบๆนะครับ ตอนที่อยู่ในบริเวณที่อยู่ไกลอยู่ห่างออกไปนะครับ ซึ่งอันนั้นจะใช้หลักการที่เรียกว่า multi block ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่าอ่าเนี่ยอธิบายต่อเลยเป็นไง เจ๋งไหมวิเนี่ยวิธีเขียนหนังสือก็เป็นแบบนี้นะครับ คือเขียนมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแม่งคนอ่านต้องสงสัยแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูเขียนให้มึงดูเลยว่าไอ้ multi block method คืออะไรนะครับ แต่ว่าไอเดียก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆพื้นผิวใช่ไหมก็ตี mesh ละเอียดหน่อย ถ้าอยู่ห่างไกลออกไปก็ตี mesh หยาบหน่อยนะครับ จะได้ประหยัดเวลาอธิบาย multi block mesh meshing method คืออะไรนะครับ ไอ้วิธีนี้มันสามารถที่จะเพิ่มความหนาแน่นของ grid นะครับ เมื่อต้องการได้อ๋อคืออะไรวะ คงไอเดียนั้นแหละที่ว่าแบบจะให้ตรงไหน grid ละเอียดตรงไหนเป็น grid หยาบก็คือทำได้หมดนะครับ ตรงใกล้ๆพื้นผิวที่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนแลกเปลี่ยนโมเมนตัมมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ตี mesh ละเอียดหน่อย ก้อนอากาศที่อยู่เป็นก้อนๆอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยนะครับในห่างๆออกมาเงี้ยก็ตี mesh หยาบหน่อยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะผลลัพธ์ออกมานะครับก็คืออุ้ยผลลัพธ์ออกมาเป็น เดี๋ยวนะ As a result ผลลัพธ์ก็คือมี improve ใช่ไหมครับ มีการปรับปรุงนี่ครับ มีการก็คือความแม่นยำในการคำนวณมันก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ mesh เนี่ยประกอบด้วยเซลล์ทั้งหมด สิบเก้าจุดสอง ล้านเซลล์นะครับ สิบสองจุดเก้า ล้าน element สำหรับโมเดลทั้งทั้งหมดนี้เลยนะครับ รูปที่สี่ก็คือเอ่อเป็น mesh drawing ของของอาคารนี้นะครับ รูปที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยตี mesh แล้วนะครับ ชิ้น element ของมันนะมี สิบเก้าจุดสอง ล้าน element นะครับ อันนี้ดึงมาห้องเดียวนะครับ ก็ออกมาเป็นทรงนี้นะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าเอ่อทำไมดูทรงแล้วมันเหมือนการบ้านเด็กยังไงก็ไม่รู้ว่าทำไมมันดูไม่ค่อยเนียนเลยอ่ะแต่ว่าก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ของเราเป็นไงครับ student version หนึ่งแสน mesh นะครับ ของเขา สิบเก้าจุดสอง ล้านนะครับ ก่อนจบนี่อ่าน table สองล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นกราฟตอนที่เรา run ตัวตัว step ที่สองไอตัว process processor ตัวที่สองอะนะครับ ใช่ไหมถูกไหมไอพวกนี้นะครับ หรือว่าอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนี่คือ boundary นะ ถ้ายังนึกออกก็คือเป็นชุดคำสั่งชุดสุดท้ายก่อนที่คุณจะ ก่อนที่คุณจะตี mesh มั้งอันเนี้ย คุณก็ต้องไปที่การดูหน้าสุดท้ายของโปรแกรมที่มันสรุปว่าเราป้อน boundary condition อะไรเข้าไปบ้าง ถ้าเป็น flow ใช่ไหม ก็คืออมีความเร็วทั้งด้านแกน x y z นะครับ มีทั้งอุณหภูมิโปรไฟล์ของอุณหภูมิข้างใน มีทั้งโปรไฟล์ของความชื้นสัมผัสด้านใน อ๋อ อันนี้ก็คือด้านด้านอะไรนะ ด้าน x ปลายซ้ายกับ x ปลายด้านขวานะครับ x min กับ x max ถ้าเป็น x min ก็คือปลายด้านซ้ายของ x ก็คงเป็นเขาคงคิดว่าตรงนี้ก็คือทิศทางที่ลมเข้านั่นแหละ ก็เลยกำหนดว่าเนี่ยมีโปรไฟล์ของอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสแสดงอยู่ ก็แปลว่าเขาอาจจะกำหนดว่าลมมันพัดจากด้านซ้ายของ x ไปทางด้านขวาของ x นะครับ พอเป็นด้านขวาของ x เนี่ยก็เลยกำหนดเป็น natural inflow out outflow boundary ก็คือปล่อยเป็นขอบเขตแบบธรรมชาติ y นะครับ ด้านต่ำด้านด้านใกล้ด้านไกลเนี่ยสมมติสมมติผมมองแบบว่า เดี๋ยวนะมันเหมือนเขาเขากำหนดแกนไว้ให้หรือยังวะเขากำหนดตรงไหนเป็น x y z วะเหมือนมีโมเดลสามมิติให้เห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีว่ะแล้วตรงไหนเป็น x y z วะเนี่ยอ่าแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าเดาเอาแล้วกันนะ คือสมมุติถ้าคุณวางอย่างนี้ใช่ไหมทิศ x ก็คงจะเป็นทิศอย่างเงี้ยนะครับ ทิศแนวนี้ ทิศ y ก็คงเป็นทิศนี้นะครับ แล้ว z ก็คงเป็นด้านสูง เหมือนเขามองว่าลมมันเข้าจากด้านซ้ายของ x แล้วก็วิ่งไปทางขวาของ x นะครับ ทิศทางลมก็คือวิ่งอย่างนี้นะครับ ส่วนด้าน y ปล่อยไปเลยตามธรรมชาติ ด้าน x ด้านไกลสุดก็ปล่อยไปเลยตามธรรมชาตินะครับ ก็คือน่าจะเป็นอันนี้แหละที่เขาเขียนตรงนี้ ส่วนมาดูว่า wall boundary นี่คือ boundary ของกำแพง ด้านสูงด้านต่ำเป็น no slip อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ ขอบเขตด้านความร้อนก็ ขอบเขตก็จะเป็น fluid solid นะครับ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นเชิงล็อกนะครับ heat transfer ใช้กฎ logarithm นี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ระหว่างขอบเขตของ solid นะครับ เป็นแบบ conduction โอเค ก็คือ ถ้าเป็นของ ของแข็งเนี่ยมันถ่ายเทความร้อนด้วย conduction แต่ถ้าเป็น จุดที่ของแข็งกับของไหลมาพบกันอ่ะ ก็จะใช้สิ่งนี้นะครับ ใช้ fluid solid boundary ก็แน่นอนแหละลมมาปะทะ ผิว ผนังอาคารอ่ะมันก็ต้องเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็น boundary แบบที่มีของไหลมากระทบกับของแข็งนะครับ ส่วน boundary ของการแผ่รังสีก็ใช้ emissivity ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า นี่ก็ถ้าเทียบเป็นสีของผนังเนี่ยก็จะเป็นสีทึบๆนะครับ เกือบดำอะไรเงี้ยนะครับ สีดำมันก็จะเป็นหนึ่ง transmissivity ก็เป็นศูนย์ก็คือเป็นผนังทึบนะครับ แสงไม่ได้ทะลุเลยนะครับเฮ้ยรังสีไม่ได้ทะลุเลย แล้วก็ absorb ก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือการซับรังสีก็เป็นหนึ่งเลย ส่วนความชื้น ก็ใช้ กฎของลูอิสนะครับ อันนี้ลูอิสนี่มันเป็น เหมือนกับคนที่ทำเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่ที่ทำเรื่อง mass transfer อะ อย่างตัวเลขตัวหนึ่งที่เป็น dimensionless number ก็เรียกก็มี Lewis number ด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่า Lewis number นี่มันสื่อถึงเรื่องอะไร เอ่อตอนปอเอกที่ผมทำเรื่องดูดความชื้น ผมก็ต้องไปยุ่งกับเรื่อง mass transfer ด้วยก็ทำแบบ ถูๆไถๆไปอ่ะมี Lewis number ที่ต้องต้องใช้ด้วย แต่ลืมไปละ โอเค วันนี้เอาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจำไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อตรง boundary condition นะครับ